โอ้มื้อนี้เห็นแสงแดดแล้วทุกคนหลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อหลายเว็นเนาะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนว่าเบิดเดือนซื่อๆมื้อนี้ก็คือต้นเดือนต้น <laughs> ต้นเดือนวันรวยวันหวยออกจ้าแดดก็ออกพอแดด มื้อนี้เฮาสิออกล่าไปเลาะหาตูดอีกก่อนเด้อสิไปเลาะหาอยู่หากินก่อนฮอดยามกินแล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดี สบายดีสบายดีตอนเที่ยงเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันเด้อเนาะเฮาสิไปกินแกงหน่อไม้เฮือนป้าแพงพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดหามามันถ้าแม่นแกงก็พอแกงอยู่ใส่น้ำหลายๆหั่นเนาะแต่ว่าบ่อยากแกงได้ยินอีแม่ว่าเราสิแกงหน่อไม้ก็เลยสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้นำเขาเจ้าบ่ได้ไปตูดซื่อๆเด้อหาแนวไปใส่ <laughs> เอาไปเหมือดใส่หน่อไม้คือสิแซ่บเขาเจ้าซุ่มกันเจ้าว่าเขากินแล้วก็บ่จัก มาแล้วก็เพื่อสิได้ย่างได้เตื้อย อยู่นี่เขาเจ้าซุ่มกันเนาะช่วงนี้เขาก็สิมาซุ่มนำขอซุ่มเพิ่นตำหูกสองสามคนเฮ็ดนำกันพี่น้องนี่ก็เป็นสวนมักถั่วดิน อันแนมไปคือเถียงปลาแหล่เด้พี่น้องผู้มื้อนี้เราลงมือเกี่ยวข้าวแล้วมื้อเช้านี่ซ้อนไปเลาะว่าข้าวเราพอเกี่ยวมื้อนี้เราตัด เดี๋ยวกินข้าวเพลแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้วซ้อนสิพาลงไปเลาะทุ่งนาเนาะไปส่องเบิ่งหมู่เรามายามเฮ็ดเวียกนี่บ่ยากดอกเพราะว่าเขาของไผสุกก่อนก็ไปลงของผู้นั้นผู้นี้เนาะหลายคนหุ่มแล้วแป๊บเดียวแล้วแกงแล้วใส่ผักเลยติทางนี้ยังทันได้ล้างฮอดเห็ดล้างเห็ดจ้าล้างเห็ด
โอ้มันบ่กล้าก้นบ่เวลา
ปาดโถหมอหน่อไม้จนโพดอกๆจนใส่ผักขะแยงแล้วบ่
ยัง
หน่อไม้อันหยังเนี่ย
นายไพ่
หน่อไม้ไผ่โอ้ยคือสิแกงอ่อนอวยรวยอยู่เนาะฝีมือป้าแพงเด้อทุกคน
คุณ
เอาฝีมืออาลาติพวกคิดว่าป้าแกงเต็มหม้ออะเนี่ยโอ้ยคือมาหมอหน่อยเทสิอิ่มบ่นี่ฮะ
โอ้ย <laughs> อย่าเพิ่มเผาก็เลยว่าเขาไปหามันได้จังอัน
หิวข้าว
ไปจะไปหาเด้อเปล่า
มันบ่ได้ได้มาเบิ่งในเฮ็ดเฮานี่มาเบิ่งอันนี้นะของเฮาโฮมกันกับของสะวอนได
อันนี้ไหน
ที่จริงนะมันเก็บโพนหนึ่งนะค่ะแม่นว่าอันเฮือนเดียวค่ะแม่นโฮมกันกับพ่อแกง
โอ้ ยขี้ตุ่มนั่นนะละ
โอ้ยละเนี่ยใช่อยู่บน
ฮะ
บ่ได้ใส่เกลือซ้ำ
ใช่
แต่ว่าไปใช้เกลือแห้งกันลูก
ปาดออกลายแล้วพี่มันสิเบิดนะป้าโถไม่ใหญ่นี่เห็ดเลยค่อยหาจนสิล้มสิตายพุ่นแล้วนี่เอื้อย
เทใส่กระสูบนั่นมันเป็นเรื่องเอา
เวลา <laughs> ขูดปาดออกจนเบิด มันก็ได้ลายอยู่นี่พอเก่งมันออกในดินเด่นๆเข้าไปเพราะว่าเต็มโพนอาญะอยู่
โทรศัพท์ของบอก เกมา
ซูมกัน
เกมา เอิดมาขูดขูดช่วยกันในชาติบริษัทแตกง่ายด้วยโอ้วะ
หาซีมาที่มันอันนะมันเป็นเลขอัน
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆจ้าพี่น้อง
ทะเบียนรถเทียน ทะเบียนรถตัวมันตก
จะแซ่บดีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
ทางทางยุบลงแล้วมันลงแต่
ยั่วๆพี่น้องมาเด้อ
นี่ กระโตกหน่อยผลมาจากนั้น
จ้ะ
โทษก็ต้องใช่กระโถก
ใช่รู้ได้มันบ่มีบ่อนป่งอ่ะอย่ามันเปื้อน คันมันต่ำมันกินบ่แซ่บ
จักเฉียบจังนัวเด้อ
แซ่บเลยหิวเลยนี่บายเลย
แล้วก็มันจะออกหาสามเอ้ยหาสี่มันอัน
บ่นัวกับป้อยคนแก่เด้อ <laughs> กูอีกแล้วเวลาจิวะ นี่จ้าพี่น้องแกงหน่อไม้ เรื่องเอิมเติมเป็นตะคมมากๆเลย
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้ซุ่มเด้อพี่น้องเฮือนลุงเลินเด้อ
มามามาน้ำมาสาว
บริ
กินข้าวกินน้ำเฮือนลุงเลิน
เออ
ถึกถ้วยละสองคนเฮ้ สามสี่หาหกเจ็ดคนหักยาวมาหอดประตูพี่นะ
เอาเงินเรามันหอม มาอีก
กวางกว่าเที่ยงหน้าเฮาอยู่ใดป้า เฮือนเราน่ะกวางกว่าเที่ยงหน้าเฮาอยู่
เออของเจ้าน้ำมันฉัน
ของเฮาน่ะแหย่แอดแอดแอดใส่
แป้งแก่งจางใช่บ่มีเกลือบ่มีปลาแดกบ่
อุ้ยสาวะมันดู
จากละแบ่งให้เล่าไปเถอะคือแล้ว
ถ้วยน้ำหมอกให้เรา
มันเอ็มเฮ้ยนี่นะมันเอ็มแหละ
แบ่งเอา
ไปหาเฮ็ดก่อน
แซ่บแล้วว่ากินหลายคนว่าแม่นนั่น ว่าแม่นมีงานดองผูกแขนเนาะ ไม่ได้แท้กินข้าวซุ่มกันซื่อๆได้นี่บ่ได้มีงานหยัง
ผูกแขนกระตาผูกแขนสวรรค์พุ่นละพี่น้อง
จ้าปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นแหละ ช่วงนี้ฝนลิ้นคือสิบ่ได้ผูกดอก
แจ้วแล้วที่ชุดกลาง
ไม่ยังรุนว่าสิมาแต่ว่ายังบ่เห็น
กินไปแล้วก็เบิด
เอาบ่เอิ้นเรามาเหรอ อืม นัวอยู่บ่แกงเทศปวก กินก่อน
คือบอกครับกล่อง
ฮะกินก่อนโลด
บ้านเรากินเป็ด
ลาบเป็ดบะ
บาดถ้วยข่อยบ่มีเฮ็ดจักดอกพี่
ป้า
เลินพี่ โอ้ย
เห็นว่า
ตัวหาไว้เนาะ
เราแนมเบิ่งอยู่เอื้อยลุงสิว่าเอาไปอีกแล้วกูกำลังสิกินนะแม่ อ้ายว่าตัวหาบ่ได้ไปบ่ได้จักดอก
นั่นละ
ไปเนี่ยพ่อโว้เพ่เว่ไปหาเกือบจะงัว
แม่นอีหลีได้เบิ่งก้นมึงกันเด้อนะมันบ่มีซ้ำบ่
ตัวเองตักเลย
ผู้ตักก็ลำเอียงเลย
ไปตักจ้ะ
เจลาตัก
บ่แม่นดอกเซาเคอมาเรากินเบิดตอนอำมาลาเลียวไปทางอื่นนะ <laughs> โอ้ยหาเฮ็ดอยู่ถ้วยก็สิตีกันอยู่หั่นพี่น้องอย่าว่าแต่หาอยู่ป่าเด้อ
เอาละ
จะบ่พริกร้อยท้องหมากอ่ะ
ผู้
มาพริกร้อนมันบุฟเฟ่ของยายเถอะ
ยังบ่พริก เออ
เป็นไงจ้อยแล้ววะมี
ระวังไห้
บ่พริกก็ห้าบ่พริก
หัวพ้นเดียวนี่แหละ
เราบ่ได้ปล่อยได้ด่าเฮ้ย
คือไอ้ปลูกงาน
หวานใจกันบ่จ๊ะ
เฮ็ดจะกันไปนำมาเจ้า
ก็ทำนองนั้นเลยเนาะ
เราก็กินเลยเนาะ
อืม
เพื่อนว่าเราก็ไปแล้วมันก็ดอก
ดอกใหญ่แล้วบ่
แล้วให้หมองคนเก็บมา
บ่ปะลี
ฮะ
ดอกมันใหญ่แล้วกุบเกี่ยวบ่
จนแก่เนาะ พ้นไปง่าย
โอ้ ยกระซ้ำเลยลูกก็นั่นน่ะ
พ้นเงินเรื่อง
อืม
จัก
มันเดียวมันจับเนาะ
จักว่าโพ่นน่ะบ่จักปะ
เป็น เราว่าฉลอนดู
วาสนาผู้ใหญ่จ้อยโอ
แล้วว่า
้ย
ไปเครื่องกระตาบ่แล้ว
ขึ้นแล้วเรื่องไปแล้วบ่มีแล้วว่าบัดนี้นะ
บ้านเครื่องกระตา
แล้วไปขายทางไหนบัดนี้นะ
สัตว์มันก็เป็นวาสนาเฮาได้คาราบ่ยังเมื่อคืนนี่นะ
เนาะ
อืม
แล้วว่าจุดเบิดให้ยายเฉิดนี่ด้วยแล้วว่ะถึงยังเราไปเพาะแล้วว่ะ ที่โตให้ไปเก็บ ไปได้เก็บแล้ว
อืม
ท่านบอกเอาอันเพชรเนาะ เบอร์นะมัน ท่านนั้น ท่านเติมเงินบนเรือแล้วกินละ
พ่อแล้วโทรหา ไปใช่
เติมพ่อนะคุณ
โอ้ยใครเราอยากให้เก็บให้โซ่มาห้องขวาก็ได้
ข้าวไปดิ
แล้วปรีเมื่อวานไปเลี้ยงงัวกับพ่อบ่
ไปก็ไปนั่งถ่าแล้วว่ะเลิกรื่น
ฮะ
มันสิเป็นหยังไผสิมาพ่อ
ไปนั่งถ่าเลย
เปิดว่า
เนาะ
อืม
แล้วห้องเราไปกลางคืน
เรามายืมหมอไพ่ค่ำๆนั่น มาเฮาสุดชวดนะ
มาเดี๋ยวคุณมาขา กระพองก็ขึ้นมาอยู่ค่ะบอกเอามาจาก
อืม สุดจัดอำมาลาเฮ้ยมาบ้านโพนปะปับ
เราคือว่าจางซะ
เอาเราพอดีแล้วแล้ววันยังจัด
อืม
แสดงว่าเรากินเข้มไปนิดนึงเนาะ
จะไปหาไหนทำไมเราน้องพี่
อืม
ไม่
เวลาเราหามาแต่ว่าน้ำมงพูน
เวลาหามาถึงโมงคุณ
เออน้ำไม้นี่แซ่บไปอยาก
ไม่ให้ไพ่เลยนะ
อ่อน แกงเบิดแหนงเบิดแหนงมันหาเนาะซับนิ้วมือน่ะโอ้ยคือสิแซ่บค่ะ
เห็นอยู่ขอเลี้ยงงัวนะตอน นั่นเดินเที่ยงเสือ
เขาก็ว่าอยู่บ่
เขาดำ
ทำดีแล้ว
เขาบริวารไหนเขาดำเอา
เขาหลับว่าเฮาบ่
ไปแล้วเขาแบบกับเมือง
ให้หน้าไปให้หน้าใหญ่
จนยังในสีเละบ่
แต่เวลาผู้เดียวกินมินสมอยอยู่แซ่บอยู่เลย <laughs> คุยใส่คุยใส่ทุกคนแล้ววะ
นั่นให้เขาไปจัก
บอกว่าหิวข้าวเลย
บ่จะสิว่าอะไรนะหมู่ว่าเบอร์ฟังหมู่
เผากินได้อย่าไปหาเฮ็ดอีกนี่ได้บ่ได้ยอมเด้อคันบ่ได้
ฉันบ่ออกร้าน
นางผู้อยู่ป่าเป็นหูเรื่องหูราว
เราน่ะเฮ็ดออกบ่เคยทันเขาจักเถื่อพี่น้องเฮ็ดออกอยู่แถวหัวเถียงเพิ่นน่ะ
บ่ฮู้
มีแต่ซุ่มข่อยแล้วไปหาหาบมา คันแม่นเฮาอยู่ใกล้แบบเรานะเขาบ่ทันเฮาดอก
เขาเรียกได้ ตื่นมาไปเกี่ยวหญ้าไปเลิก
จักสิกินหยัง มากมาย พัวกับเบื่อเฮ็ด
คือว่าแล้วอยู่สองคนเนาะเฮาเพิ่นยังว่าอยากถ่ายคลิปถ่ายคอย อันนี้กินเทื่อนึงอิ่มแปดมื้อแล้วก็บ่หามันแหละ
เออเฮาก็บ่อยากหรอก อยากใส่คือคือ
บ่เคยขายพี่น้องหาเฮ็ดได้เบิดปีก็บ่เคยขายเสียดาย
ตะวงเราบอกกินเห็ดนี่เลยให้ไปหา มันนึ่งในตู้ไว้นำ มันเบิดคุณภาพแล้วก็เอาจกออกไปทิ้ง
โอ้ยเสียดายให้คนอื่นหาซะคันสิเฮ็ดแนวนี้นะ
เนาะ
หามาราคาให้ป้า
อยากหา
หากะสะขายซะ
บัดเฮาก็ซื้อผัดบ่ขายเลยแหละ
ว่าได้หาเมื่อแช่ตู้เย็นแล้วบัดแล้วมันเบิดอันนั้นพัดถิ่มว่าซั่น
เอาก็แม่ระบบกินจะเทื่อหั่นเด้
มันโดนแล้วมัน
มันเป็นเส้นเด้มันเหี่ยวมันแฟบ เพราะฉะนั้นให้คนอื่นซะหา
แต่ปีนี้นะว่าเวลาว่า คือเสียน บริหิตลงเนาะ ดองบ่มีเฮ็ดกินเราจะสิให้ดองหรือว่าปี ดองบะ
ดองมันบ้านอะไรนะ
อืม บ่มีบ่อนหาเฮ็ดเขานะ
บ้านเขานะ
อืม
ดองลูกบักเมียบักละมะ
เมียผัว
ตัวนี่อันนั้น
นอน
ยังบ่มีป่าบ่
บ่ว่ามันมีแต่ส่งน้ำมีแต่นะ
มันมันมีซุยบ่
มันเป็นนาทามบ่
มันเป็นซุยเป็นอะไรเนาะ
อืมบ้านหยังก็ บ้านหยังก็
จบกึ่มบ่
มันมันมันก็
มีแต่เจ้าหูผู้เดียว
เธอผู้อยู่ใกล้ไปจะมาถามไผ
เอ้าจะลืม
กินข้าวมาพื้นชาวบ้านอะไรอยากถามกันนะ มีไผหูดอกเขายังบ่หูว่าเขาเรื่องเรื่อง
ถ่ายลูกผัวไผเอ่ย
ว่าอีกนั่น
ไผ ป้าโทลุงเลินเป็นประธานให้นั่งอยู่หัวโต๊ะผู้ลุง
ขึ้น มันจะขึ้น
อืม มันจะขึ้น
ใส่กระโตกมันบ่เบิดกันที่นั่งเลยย้ายพี่
อยู่เนี่ยผัวป่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวลูกก็มาแล้ว
นะครับ นั่นเขาคำนะ
นั่งคักๆโลดเด้อ
มันก็ไม่จบไม่ นั่นแหละ
มันจังกินแซ่บเฮาเวลากินข้าวนะอยากตั้งหัวเข่าโลด
ซุย ซุยเกี่ยว ใช่บ้าง
อือมันเคยอะเด้พี่น้อง
เดี๋ยวผัวมาอยู่พี่ผัวมัน
ใครเจ้าบอะไรแล้ว
บ่ยังอยู่น้ำพวง
จ้างไปเลย
อยู่บ้านผัว
หัวตั้งแล้วสิเป็นหยัง
บอก
<laughs>
พูด
ปีเติ้ลขีบเป็นสิคัตมาด
ขาดโลดนี่เวลาเราก็ยังขาดสิเป็นหยังนั่งแบบถนัดถนัด มันทันได้พอจูบพันก็ได้สามนาทีนี่
มันอยากพิษเขาอยากโคนมัน
<laughs> เออสงสัยอยู่
อยากนินทาชาวบ้าน
เออ
เพื่อกินแกงหน่อไม้เบิดหม้อหนึ่งนี่นะพื้นคนนะเว้าเบิดบ้านพี่น้อง
เนาะให้อำมาลาซื้อเลขกันเราสิด่า
จะมาหาว่า
เจ้าก็น้ำเบิ่งแน่เถื่อมันออก
ความพันนะบริใกล้จะพี่
พันนี่เลย
เปิ้นพันยังอีกแล้ว เรื่องเลขจากข้อหวยมื้อนี้เนาะผู้ใดได้ตัวเด็ดตัวดีก็ขอให้รวยๆเด้อ
นั่นคือเรื่องบอก
ไอ้กาแฟก็ยังให้หวย
หวยอีกแล้ว
เจ้าเจ้าลงและอันหวยเจ้าหาเจ้าซื้อหรือเจ้าถ่ายคลิปอยู่
นะ
หวยนะ หวยบักกาแฟนะ
น้ำหัวบักกะแพอีก
บ่ได้บอกไป
พี่นายเราอยากซื้อที่เราทักมาหาเรา ขี้งอ
อีบีแล้วมันมาแล้วมันก็อยู่บ้านย่ามันเลย มาตรงเทพ
เขาก็บริมีขายบอก
บ่มีแต่ ปู่ย่ามันอยู่ลูกเต้าน่ะไปหาเงินเบิด
อืม
มีอยู่
ให้เขากู้สายว่ะ
อืมบัดนี้ปู่ตายเหลือแต่ย่าเขาจังบ่ได้มา
พูดแล้วก็ไอ้บางอันนี้
อืม
กินแล้วก็เข้าหูกเลยนี่ชุมเพิ่นโอ้ย
เขาก็ติดมือ
เพราะพี่น้องอะพ้นกันสิมาอีกเลย
โอ้ยจะหาคนมันมา นักคือเก่ามันจะหา
ของเจ้าน่ะทุกข์คักก็บอกเขา
ยัง
เหมาแก่แล้วมันห้าง
มันเหมาแก่เลยแหละสายห้างจำห้างเลยจังกะ มันน่าทงนะ อยู่ห้างเลยคุณเด้
เมื่อนาทรงหาเรื่องเหรอ
มันน่าจะพูดเลยละ
จำกัน
เรื่องอะไรเด้อ
เรื่องอะไรเรื่อง
จำกัน
จำกันนั่นแหละไอ้เดี๋ยววะ ของเขาเรือกัน
ไปเกี่ยวรถนั่นน่ะเกี่ยวไปขายรถตัวนั้นน่ะ
ข้าวเริ่มสุกแล้วเนาะ ปลาแหล่ตัดข้าว
เจ๊ตัวนี้ก่อน
ยังผักเผ็ดแป้งๆ
ไม่ว่ากันเนาะ
โอ้ยไปแล้วก็จังบ่าย
ขายรถนะขายเจ๊ทอน
มาให้เชี่ยวอัน
โอ้บอกใครนะขายให้ก่อน
ตัวบักพริกปักไผ่
รำคาญรำคือเขาวะ
อืมซ่อน
อืม คือเขามา
ซ่อนน่ะมันหาตัวอยู่เบิดกูหมอ
เขาบอกค่าให้ก่อน
กูนะ
ปลาลีหัวอ้อยอ้อยโอ้ยไก่สิได้กินเป็ดปลาลีแล้วเด้อขาวเหลืองเหลืองเลย
เออบนน้า
เว้ากันเลย
โอเค ทุกคนไปหากินแกงหน่อไม้ก่อนเด้อเนาะพอกันคลิปหน้าจ้า
กินเป็ดบ่มันจะกินไก่
ไปแล้วสบายดี เสียบเสียบตูดเฮาลุงเลินนี่เนาะกันละเนาะ
แล้ว
มื้ออื่นหาแนวมาซุ่มอีกเด้อ
โอ้ยบ่ได้มาดอก
เป็นหยังอีก
เกี่ยวงัวแล้วบ่
<laughs>